ครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ จะมาให้ดูนะครับ การเลี้ยงปลาน้ำใสนะครับโดยที่ไม่ต้องใส่ใบหูฟางครับก็ปลาก็สุขภาพแข็งแรงดีครับอันนี้ปลาแก่แล้วนะปลาใต้ ก็คือสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ เปิดให้ดูอันนี้จะเป็นพวกเอเลี่ยน เห็นไหมครับ ก็คึกปกติดีนะครับ นี่ พอดีก็ดูดขี้ปลา แล้วก็ เปลี่ยนน้ำนะครับก็คือเอาน้ำจากก๊อกเลยนะครับน้ำประปา แล้วก็ตรวจดูคลอรีนนะครับว่าไม่มีคลอรีนแล้วก็เปลี่ยนให้ปลานะครับแล้วก็อาจจะมี พวกยาพวกยาฆ่าเชื้อนะครับ ยาฆ่าปรสิตยาอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องใส่ใบหูฟางเลี้ยงน้ำใสก็ปลาก็ ปกติแข็งแรงได้นะครับที่แบบเรา ความเชื่อผิดๆนะว่าต้องใส่ใบหูฟางตลอดนะครับจริงๆใบหูฟางเนี่ยมันก็มีหน้าที่ของมันนะครับก็คือ จะมีสารแทนนินนะครับไอ้สีเหลืองๆเนี่ยทำให้ปลาไม่เครียดนะครับปลา เหมือนได้อยู่กับน้ำธรรมชาตินะครับ ไอ้ใบสีเหลืองๆของใบหูฟางนะครับ นี่ผมก็เลยลองมาเปลี่ยนเป็นน้ำใสก็ปกติไหมครับปลาก็เครื่องใหญ่ ไม่ได้ใส่ใบหูฟางอะไรเลยครับ ก็คึกทุกตัว แหมก่อวอร์ดเห็นไหม วอร์ดเพียบเลย โอเค นี่ก็เป็นพวกใต้ มหาชัย เดี๋ยวผมจะตักให้ดูนะครับ อันนี้ ผมจะวัดค่าคลอรีนให้ดู ว่ามีไหม นี่นะครับก็จะเป็นตัววัดคลอรีนนะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายปลาทั่วไปนะครับอันนี้คือตัวหยดว่าตรวจว่ามีคลอรีนไหม เห็นไหมครับ อันนี้ไม่มีคลอรีนนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอามาตรงก๊อกนะครับ ก๊อกน้ำเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำดูนะครับ อันนี้จากก๊อกเลย อ้าว ไอเวน นี่นะครับ อันนี้ก็คือเปิดจากก๊อก เขาก็จะมีขีดมาให้นะครับ ผมก็หยด เอาตัวนี้หยดลงไปหนึ่งหยด โอเค คือถ้าอย่างนี้ไม่ผ่านนะครับปลายังไงก็ป่วยนะครับเห็นไหมครับคลอรีนเหลืองเลย โอเคครับลองไปใช้กันดูนะครับ ก็เลี้ยงปลาแบบน้ำใสนะครับก็โดยที่ไม่มีคลอรีนนะครับไม่มีคลอรีนแล้วก็ไม่ได้ใส่ใบหูฟางครับปลาก็เห็นไหมครับเครื่องเด้งๆกันทุกตัวเลย คึกแล้วก็สดกันทุกตัวเลยครับ สวัสดีครับ